สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับนะครับ ผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมนะครับ คลิปที่แล้วแต่พี่น้องที่ตามก็คือฝากถึงเรื่องการเดินทางเข้ามาเขื่อนอุบลรัตน์ในช่วงนี้นะครับ ถ้าเดินทางมาทางขอนแก่นหรือเดินทางมาจากอำเภอน้ำพองนะครับทางถนนมิตรภาพไทยไฟแดงเข้ามานะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกนี่แหละยี่สิบเจ็ดนี่แหละอยู่ในช่วงนี้แหละไปในสิ้นเดือนนี่แหละครับ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละให้ระมัดระวังเนาะเขามาในเขื่อนก็มีหมองเขาเจ้ากำลังขยายถนนเทยางใหม่นะครับให้ถนนมันสวยงามขึ้นแต่ว่ามันก็อันตรายกับคนเดินทาง ทางดำๆบ่มีเส้นจราจร แล้วก็บ่มีอ่าเส้นกั้นจราจรและเส้นกลางนะนะมันอาจสิแนมบ่เห็นอันตรายนะครับอย่าขับรถเร็วและให้ระมัดระวังนะครับ มันถนนลาดยางใหม่มันมืดตึ๊บมันก็จะยากเนาะคลิปนี้ก็เลยสิขับรถออกจากอำเภออุบลรัตน์ออกไปเบิ่งว่าจุดเสี่ยงที่มันจะล่อแหลมเกิดอันตราย จุดเสี่ยงที่มันเกิดอุบัติเหตุกับพี่กับน้องที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับอ่ะเริ่มคลิปจากนี้ละนะครับ ตรงหน้าธนาคารธกสเอ้ยธนาคารกรุงไทยนี่นะครับนะอ่ะไปเบิ่งพี่น้องมันมองใดมันอันตรายแน่เนาะอ่ะเข้ามาคือพี่น้องบ่สิว่าเอ้าจะเป็นยังทายแต่เขื่อนอุบลรัตน์แถบเพราะว่าเฮาอยู่ในเขตอุบลรัตน์นะครับ ผมย่ามพาเที่ยวอยู่ในเขตอุบลรัตน์ก็เลยมีเวลาออกมาถ่ายได้พี่น้องง่ายคันไปไกลๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาแม่นบ่ครับช่วงนี้ Winya พาเที่ยวเนี่ยพอ Winya พาเที่ยวนี่เป็นเกษตรกรแม่นบ่ครับพี่น้องเป็นเกษตรกรนี่ก็สิอยู่กับไร่กับนานะครับอ่าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็เข้าบ่ไปไร่ก็ไปนามีอยู่สองอย่างนะช่วงนี้นะครับ ไปไร่ไปเฮ็ดหยังปลูกอ้อยปลูกมันดูแลอ้อยดูแลมันนะครับใส่ปุ๋ยอ้อยใส่ปุ๋ยมันใส่ปุ๋ยข้าวนะครับมันมันมันถ้าพี่น้องว่าอ่าเป็นเกษตรกรแล้วมันสุดแสนสบายไม่จริงครับพี่น้องเหนื่อยที่สุดคือเกษตรกรชาวไร่ชาวนานี่ครับเหนื่อยที่สุดแล้วก็รายได้ไม่คุ้มค่ากับการทำกับที่ใส่ห้อยแห้งแห้งไปเพราะเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันสิได้ปีละเทื่อเห็นบ่นะครับเฮ็ดไร่ก็ได้ปีละเทื่อเห็นบ่แล้วที่นี่ราคาเกษตรกรเฮาคุมื้อนี่มันบ่เป็นอย่างที่เฮาคิดนะครับ นะครับ นะเอาพี่น้องคงสิฮู้เนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาจนบ่ไปแห้งพี่น้องตากแดดตากฝนตากลมหน้าดำคำเกลียดแต่ไปขาย เขาพุ่นเป็นคนเป็นคนขายให้เฮาเองมึงดู ขายเฮาเองยังไงพี่น้องคงสิฮู้เนาะ ข่อยซื้อเจ้าห้าบาทนั่นซื้อเจ้าหกบาทนั่น เห็นบ่โอ้นอกเรื่องนะพี่น้องเอ้า หันบ่ได้เฮ็ดนาก็สิฮู้เฮ็ดไร่ก็สิฮู้นะครับนะ เอาจุดเสี่ยงจุดแรกนะครับคือจุดนี้ ตรงหน้าธนาคารนะเนาะออกจากอุบลรัตน์มาเนาะ มันมีหม่องยูเทิร์นกลับรถเป็นบ่ ยูเทิร์นกลับรถรถมันสิจอดหม่องยูเทิร์นซ้อนๆกันหลายคันคันสีแดงๆเห็นบ่ที่มันมาเห็นบ่มันย้อนออกมาเห็นบ่ครับพี่น้อง นั่นแหละจุดเสี่ยงมากเลยเห็นบ่มันบังคันนี้มันบังแม่นบ่ มันบังแล้วคันนั้นมันออกมาพรวดเลยแม่นบ่เกิดเฮามาเร็วๆนะครับพี่น้องระวังหลายๆเลยเนี่ยหม่องยูเทิร์นรถนะ ที่ยูเทิร์นรถตรงนี้นะครับ ตรงหน้าธนาคารออมสินเนี่ย พอรถเพิ่นแล่นมาเร็วๆแม่นบ่อีก สองสาม คันมันจอดซ้อนสิยูเทิร์นกลับเข้าไปในตลาด แต่คันนั้นออกมาจากซอยนี่จังซี่นะครับ มันค่อนข้างอันตรายนะนี่อีกจุดหนึ่งนะครับนี่อีกจุดหนึ่งเด้อ ค่อนข้างแสนอันตรายนะครับ นะครับพี่น้องก็ชมแล้วก็ ให้ ให้คิดนิดนึงนะครับเพราะขับรถมีฉะนั้นอ่าประสบการณ์ Winya เห็นมากมายเลยมือนั้น ขับออกจากขอนแก่นมานะครับคล้ายๆกันนี่ละ รถสิบล้อมันสิยูเทิร์นแม่นบ่ครับ แล้วรถออกจากขอนแก่นมาเร็วๆนะตรงอ่าไทยวัสดุนะไทยวัสดุมันที่มียูเทิร์นอยู่นะ คันหนึ่งยูเทิร์นออกมาอย่างเร็วอีกคันตรงๆมากับ Winya มาพาเที่ยวขับแบบดีนะบ่เร็วปานใดนะครับถ้าเร็วๆเลยโอ้ย นะครับนั่นแหละ Winya พาเที่ยวเลยบอกว่ามันอันตรายนะครับอันตรายมากๆเลยเนี่ยน้ำร้านค้าร้านขายเห็นบ่นี่ บางคนก็ย้อนเห็นบ่ย้อนออกมาเห็นบ่ ย้อนขึ้นไปบางที่เฮาขับเฮาบ่ได้เบิ่งนะครับเนี่ยรถจอดหลายๆเสีย มีช่องน้อยๆเพิ่นก็ออกมาปึ๊ดนี่นะมันอันตรายนะครับเนาะ จังได๋ก็ฝากถึงพี่น้องผู้คนนั่นแหละ นั่นละจุดแรกแล้วนะที่จุดเสี่ยงบางหันนะครับจุดที่อันตรายที่สุดแล้วนะ จุดที่เสี่ยงที่สุดแล้ว คันเห็นยูเทิร์นรถกำลังสิยูเทิร์นเฮาแล่นตามหลุดตูดมาเนี่ยอย่าแซงอย่าฟ้าวแซงออกมาไปแห้งนะครับ บางที่มันบังเฮาแนมบ่เห็นวิสัยทัศน์ในการมองคือเฮามองบ่เห็น รถพรวดออกมาเขาเจ้ายูเทิร์นมาออกมา เรียบร้อยนะครับนี่แหละ ความเสี่ยงนี่พี่ย่าพระเจ้าก็บ่อยากให้เกิดขึ้นครับ พี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ ครับก็รู้สึกว่า เห็นแล้วหลายๆที่หลายๆหม่องนะครับ สูญเสียทั้งทรัพย์สินสูญเสียทั้งเงินทอง สูญเสียทั้งบุคคล นะครับ สูญเสีย บ่บ่ บ่เสียชีวิตกับพิการตลอดชีวิตแหม่พี่น้องนะคิดเบิ่งเนี่ย เฮาขับรถออกมานี่ มันทางมันดีแม่นบ่ความเร็วก็เร็วนี่เห็นบ่ อันป้ายแดงๆนี่ให้ระมัดระวังนะครับนี่แหละจุดที่สองนะสิฮอดนี่แหละ นะจุดเสี่ยงนะครับจุดเสี่ยงที่มันจะล่อแหลม อ่า ล่อแหลมหรือว่า ค่อนข้างจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเนาะ นะครับผม Winya พาเที่ยว ก็เป็นห่วงพี่ห่วงน้องนะครับ ก็ห่วงพี่ห่วงน้องห่วงผู้คนใช้รถใช้ถนนเห็นปะ แวบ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 อยู่นี่พี่น้องสังเกตว่าเขาออกจากอุบลรัตน์ออกมาบ่ถนนหนึ่งสองเลนสองเลนสามกับเลนเลนท้าย เลนจอดเห็นปะ นี่เห็นปะเกิดมาเร็วๆตีคู่กันมาแม่นบ่พี่น้องออกจากเขื่อนออกจากตลาดอุบลรัตน์ออกมาแม่นปะ เนี่ย บางคนบ่สังเกตได้มาฮอดนี่มันบ่จะเอแม่นบ่จะเอตรงเบเรเออร์ที่ตั้งอยู่ที่กลวยตั้งอยู่หักขวาเข้าไปเลย คันที่อยู่ขวามือเฮามาเร็วๆนี่เขาก็ตรงอย่างเดียวนะเฮาหักขวาไปกัน เรียบร้อยนะครับจุดนี้นะ เริ่มต้น เขตก่อสร้างพี่น้องสังเกตนี่แหละ มันขอสำคัญเลยจึง Winya จึงทายให้พี่น้องเบิ่งดู มามีอยู่ชุดหนึ่งช่วงที่เขาจะเฮ็ดใหม่ๆนะ กลวยที่ตั้งอยู่นี่กระจายล่มเป็นเดนี่นาดนะครับถ้าเกิดมาเป็นแบรีเออร์หนักๆเฮ็ดจังไดแม่นบ่ ลดความเร็วต่างๆเห็นบ่เนี่ยเอาพี่น้องสังเกตเนี่ย รถคันเนี่ยที่คันมาเนี่ยมันแล่นเลนขวามาเห็นบ่ปิ้วหากเกิดเฮาแล่นมาเล่นคู่กันเนี่ย มาจึงจุดนี้มันไปบ่ได้แม่นบ่ล่ะเฮาต้องหักขวาเข้าที่นี่รถที่เขามาตรงเร็วๆน่ะ มันก็สิจะเอแล้วบัดนี้ปัญหาก็คือจุดนี้เป็นที่กลับรถพร้อมนะ จุดนี้นะครับ คนเขื่อนอุบลรัตน์เองหรือคน ท้องถิ่นอยู่แถวเนี้ย เขาชินกับถนนทางนี้เห็นป่ะนี่เห็นป่ะครับถ้าเกิดรถมาเร็วคันนั้นเลี้ยวอ่ายูเทิร์นเห็นป่ะ เขาเจ้าต้องเบรกมันป่ะถึงเกิดเขาเขาเจ้าตามตูดมาเร็วๆมา เบิ่งดูพี่น้องเขาเจ้าต้องหักออกมาทางนี้เกิดเขาอยู่เลนนี่เลนที่สองมาหักเข้าหากันนี่ อันตรายมากๆนะครับนะจุดนี้นะ เป็นยังจังทายให้เบิ่งดูๆซ้ำๆบ่อยๆนะครับ นี่แหละครับ อันตรายเนาะถึงอยากให้เบิ่งอยากให้ฮู้ บ่อยากให้พี่น้องเกิดอุบัติเหตุบ่อยากให้พี่น้องเกิดปัญหา สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าหนึ่ง เกิดขึ้นมาแล้วมันสูญเสียทั้งทรัพย์สินเงินทองสูญเสียทั้ง ชีวิตพร้อมหมดนะเอานี่สมมติว่าเนี่ยมาเร็วๆแม่นบ่ ปืดมามาจ้าเอนี่เขาสิหักขวาเขาบ่เขาหักเขามาบัดขั้นที่มาน้ำเฮาข้างๆมาเร็วๆทางตรงเขาน่ะ ก็จ้าเอกันแม่นบ่ครับนั่นแหละหนึ่งจุดนะจุดที่สองนะครับจุดที่สามเลยมอไซค์ออกมาว่างั้นเห็นบ่ครับนั่น เพิ่นออกมาจากทางบ้านโคกน้ำเกี้ยงออกมาเลยมันปื๊ดมาเลยบ่เบิ่งรถนั่นคันนี้ไปบักเร็วเห็นไหมครับ เกิดอิหยังขึ้นพี่น้องลองคิดเบิ่งเนาะ จะเอเลยเด้มันมาครับนี่อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดที่สามนี่จุดที่สี่ร้านค้าก่อสร้างกำลังก่อสร้างอยู่แบบนี้เห็นบ่ นั่นแหละครับทางเขาทางออกมันบ่ทันสมบูรณ์แบบนะ จังได้ก็ฝาก จุดที่สี่นี่จุดที่ห้าก็คือออกจากบ้านโนนจิกออกมานะครับเนี่ย เห็นบ่น่ะปาดไปเลยเห็นบ่ นี่แหละครับออกจากจุดดีบ้านโนนจิกอีกจุดหนึ่ง นะครับ นั่นแหละ Winya พาเที่ยวก็เลยให้พี่น้องระมัดระวังนะครับหลายๆจุด มันมีซอกมีซอยหลายจุดนี้นะครับนะ ฝากไว้ฝากถึงพี่น้องใส่รถใส่ถนนห้องให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ครับ เป็นห่วงกัน เป็นมา มันลำบากพิการตลอดชีวิตนี่สิแห้งสิลำบากคักพี่น้องแม่นบ่ นี่แหละเบิ่งเด้อบาทเนี่ยแห้งช่วงนี้ก็ให้ระวังระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง พอมีรถเข้ารถออกแล้วก็รถการก่อสร้างถนนการขยายถนนกำลังเริ่ม ยังอุตลุดเลยนะช่วงนี้นะตอนนี้นะนั่นแหละพี่น้องมันก็แห้งรถแห้งหลายเนาะ อย่าใส่ความเร็วหลายพร้อมละนะครับ จุดที่ห้าคือจุดอยู่ข้างหน้าเฮานี่อยู่ตรงซ้ายมือ มองสิ้นสุดงานก่อสร้างก็คือเป็นเป็นอูรถ อูรถนี่สิมีเห็นบ่ครับอูรถอยู่ซ้ายมือนี่มานี่ รถเข้ารถออกแม่นบ่ นะครับนี่อีกจุดหนึ่งนะครับจุดเสี่ยง จุดที่มันจะเกิดอุบัติเหตุได้นี่น้ำร้านค้าต่างๆแม่นแท้มันช่วงบ้านทุ่งโป่งเฮานี่เห็นบ่นี่มันมีซอกมีซอยในซอยในหมู่บ้านในร้านค้าต่างๆอูรถนี่จังซี่เห็นบ่ ร้านค้าเพิ่นก็อยู่จั่งซี้ พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮามาซื้อของซื้อซาเล้งขี่ซาเล้งมาขี่มอไซค์มา ออกบางทีก็ออกมาเลย นะครับ คนบ้านนอกบ้านนาเฮาขับรถบางทีก็บ่ระมัดระวังนะครับ อ่า เรื่องความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าหนึ่ง ผู้เฒ่าแน่สองเด็กน้อยแน่ นะครับใบขับขี่ก็บ่มี นะครับผู้เฒ่าอาจสิหูหาตาบ่ดีแน่เนี่ยเห็นบ่ซอยในหมู่บ้านต่างๆเห็นบ่ครับ เนี่ยอันตรายนะครับเนาะ เนี่ยรถอยู่ข้างถนนแน่ รถสวนทางเฮาแน่นะครับเนี่ยเห็นบ่นะ อันตรายเห็นบ่ใส่ความเร็วไปนะครับ นี่แหละนะครับหลายจุดนะครับออกจากเขื่อนอุบลรัตน์ออกมาเนี่ย จุดเสี่ยงที่ค่อนข้างจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย หลายจุดเนี่ยจังร้านอาหารจุดนี้นะครับก็มีประชาชนมาเที่ยวหลายแม้แต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ครับ เพราะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งช็อปนะครับอยู่จุดนี้นะเนี่ยเห็นไหมนะครับจุดนี้นะ รถก็มาเที่ยวหลายแล้วคนต่างจังหวัด บางทีขึ้นบ่เคยมาบ่เคยบ่ชินทางแม่นบ่ อาจสิเข้าเลี้ยวง่ายๆอาจสิบ่รู้ว่า อ่าเป็นจังใดแน่นะครับมิฉะนั้นมันอันตรายนะครับ ฝากถึงพี่น้องทุกคนนั่นแหละนะครับใส่รถใส่ถนน ให้ระมัดระวังนะครับนี่ นะครับเลยจากทุ่งโป่งมาเลยแหล่งช็อปแหล่งเที่ยว นะครับ มา ถ้าคลิปที่แรกกับพี่น้องสิเห็นเนาะถนนหน้าเข้าเครื่องรัด ที่ลาดยางแล้วตาเส้นออกยังว่าลาดเห็นปะเนี่ยมีนอกซอยนอกข้างในเห็นปะ ร้านอาหารต่างๆนี่เห็นปะครับเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวสิบบาทอย่างเงี้ยร้านล้อไม้ยังสิเนาะนะครับเขาจะเอากินมากินก๋วยเตี๋ยว กินแล้วออกมาสิอันตรายเนาะครับนะ นะครับถนนส่วนนี้กำลังเฮ็ดอยู่นี่เห็นปะเกิดเขาเจ้าเฮ็ดถนนเขาเจ้าสิมีกลวยตั้งตรงกลางเป็นแถวนะ ก็มาระมัดระวังอีกนํนะครับ หลายจุดนี่ ทางเข้าบ้านทรัพย์สมบูรณ์มื้อนี้นะครับเขาเจ้าก็ค่อนข้างเสียอันตราย นะครับ เอา ขออนุญาตก็สิค่อยๆแอบ เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดกว้างลาดยางกว้างอยู่นะครับกว้างหลายเลยแหละ นะครับนี่ นี่นะครับยามคืนนี่มันสิมืดตึ๊บได้ช่วงนี้แม่นบ่ เพราะว่า คนขับรถกลางคืนนี่ อาศัยอ่าเส้นจราจรนะครับเส้นขาวๆเส้นขาวๆเหลืองๆต่างๆมาเนี่ย มันสิให้เฮา มองเห็นถนนชัดขึ้นเนาะ ถ้าบ่มีก็แฮ่งเสียอันตรายนะครับ เนี่ยจุดหนึ่งตรงทางเข้าอ่าอบต.นะครับที่อ่า อบต.ทุ่งโป่งนี่นี่ครับ ประชาชนประชากรมากมายอยู่ในนี่หมู่บ้านเป็นหลาย สิบ นะครับหลายสิบหลายเศร้าในตรงนี้นะประชากร หรือว่าพี่น้องประชาชนต้องเดินทางหลายนะครับนะเอาผมอนุญาตสิเลี้ยวไปนี่ใน อ่า อบต.ทุ่งโป่งนะโอ้ดอกไม้เลี้ยวเข้ามาดอกไม้สีโอ้ยหลายสีเท่านี้ โอ้โหดอกไม้หลายนะครับ ลมแห้งๆนะครับพี่น้อง พี่น้องเป็น คือทางบ้าน Winya พาเที่ยวบ่ นะครับลมแห้งๆมืดอึมครึมฟ้าฝนนะครับ แต่หางบ่ตกเด้มืดทำทาซื่อๆนะครับ เขาเรียกว่าท่าดีทีเหลวนะ นะครับมันมันบ่แม่นฤดูฝนนะครับเนาะมันเป็นฤดูสิเข้าหน้าร้อนเฮาแล้ว นะครับมันก็เลยอาจสิบ่ตก คือหน้าฝนถ้าเป็นหน้าฝนมืดจังซี่ที่แนมเห็นจังซี่เห็นบ่มืดตึ๊บนะ บ่เหลือนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ เนี่ยจังในซอกในซอยนะครับในซอกในซอยแบบนี้ จังจุดนี้ก็เป็นอ่า มีประชาชนหรือว่ามีพี่น้องประชาชนออกมาจับจ่ายใช้สอยมีร้านค้าร้านหยังต่างๆมีโรงสีแบบนี้นะพระเจ้าก็สิ นะครับนะ พระเจ้าก็สิมาออกมา อ่าจับจ่ายใช้สอยหรือมาสีเขาสีน้ำมารับไปแล้วก็ขี่รถออก โดยบางที่ผู้เฒ่าส่วนมากสิมาเอาของ มาซื้อของซื้อหยังในหมู่บ้านในซอยเล็กซอยน้อย นะครับ กะหูหาตาบ่ดีละไปผู้เฒ่ามันบ่บางคนก็ใส่แว่นหนาเตอะ แนมแนมจาก จากเจ้าของไปไปประมาณ สี่ห้า เมตรแนมเห็นอยู่เลยจากนั้นไปบ่เห็นซ้ำ นะครับเนี่ย นะครับ นี่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโป่งเขาก็อยู่นี่นะครับนะเนี่ยคนก็มาติดต่อทางหน่วยงานนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับนะ ให้ก็ให้ระมัดระวังในซอกในซอย จุดเสี่ยงหลายๆหม่องนะครับ อันนี้แค่แถวบ้าน Winya พาเที่ยวหรืออำเภออุบลรัตน์แค่นั้นใกล้ๆออกมาแค่เนี้ยครับ ให้ได้มองเห็นความสำคัญในการเดินทาง อ่าอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนได้ทุกขณะ ทุกเวลานะครับ มิฉะนั้นอย่าประมาทก็แล้วกันนะครับอย่าประมาท อย่าประมาทเลินเล่ออย่า ประมาทในการขับรถเมาแล้วอย่าขับแล้วก็ อ่าอย่าขับรถเร็วนะ ให้พึงระวังอยู่ตลอดเวลาเนาะ พี่น้องพึงระวังตลอดเวลา นะ ความปลอดภัยเนี่ยมันสิ เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะเฮาก็อย่า ประมาทนะครับเนาะ เนี่ยจังบัน Winya พาเที่ยวเองเห็นบ่เป็นทางคอนกรีตมาอย่างงาม บัดนี้ผู้บ่เคยมาก็ขับบักเร็วมาแม่นบ่ วี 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 วีลงมานี่ เกิดบ่รู้ทางนะครับมาจ้าเออยู่นี่ยามคืนสมสมมุติว่ายามกลางคืนแม่นบ่ มาจ้าเออยู่ตรงนี้บ่ได้เด้ครับเนี่ยรถก็มาเห็นบ่ถนนเส้นหนึ่งขวางคือเรืออยู่นี่ แม่นบ่ นะครับเกิดรถมาเร็วๆอยู่นี่ว้ายอันตรายนะครับนะ นี่แหละครับอันตรายทุกที่นะครับนะ เอาเหมาะๆเจาะๆตั้งแต่ออกคือรัดออกมาเข้าบ้าน Winya พาเที่ยวก็ เห็นหลายจุดแล้วนะครับ นะครับบางจุดที่เฮาไปเห็นบางทีงงโอ้ ขี่รถไปบางทีแม่นแท้กล้องวงจรปิดแต่ละหม่องแต่ละบอนเนาะ Winya พาเที่ยวเห็นได้เบิ่งติดตามคลิปต่างๆนะครับโอ้ย ไฟแดงซะแล้วเป็นสี่แยกแต่ว่ารถใหญ่ๆส้นกันรถน้อยรถใหญ่เห็นหงายท้องหงายใส่ นะครับนะอันตรายหลาย นะครับมิฉะนั้นก็ รู้สึกได้ว่า เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงกันนะครับเป็นห่วงเป็นใยกันบ่อยากให้เกิดอุบัติเหตุบ่ว่าพี่น้องบ่ว่าผู้ใดนะครับ นะครับกะ Winya พาเที่ยวก็ขอภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนี่แหละครับผลคุ้มครอง อย่าประมาทพ่อนะครับคือหลวงปู่คูณเพิ่นเว้า นะครับในคลิปเพิ่นว่า นะครับว่า อย่าประมาท อย่าขับรถเร็ว ถ้ามึงขับเกินแปดสิบกูก็โดดลงแล้วนะหลวงปู่ว่าเนาะ นะครับเพิ่นก็ยังเว้าอยู่นะครับ ถ้ามึงขับเกินรถแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงกูก็โดดลงแล้วแหละว่าซั่นเพิ่นก็ว่าเนาะ มิฉะนั้นก็เพิ่นก็บ่งบอกให้เฮาว่าให้ระมัดระวังอย่าขับรถเร็ว อยู่มีสตินะครับผม นะนะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ให้พี่น้องได้ติดตามนะครับได้ฟังได้เบิ่งได้หูนำสิ่งที่มันเกิดอันตรายได้มันก็เกิดนะครับบางทีเขาบ่อยากมันเกิดมันก็เกิดนะพริบเดียวพริบตาเดียวนะครับนะครับครับผมยาพาเดียวกับผมมีอย่างไรขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็ขับรถเข้าบ้านแล้วครับก็เห็นเป็นทีละบ้านก็มีแต่ป่าอ้อยป่ามันป่ายูคาไม้นานาพันธุ์นะครับก่อนเข้าบ้านเนาะนะครับเข้าบ้านเข้าซองแล้วนะครับนะคนบ้านนอกจังซี่แหละครับบ่มีตึกมีอะไรอารามคือในเมืองเด้อนะครับนี่เข้าในบ้านแล้วนะครับครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็มันมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์พี่น้องได้รับชมรับทราบนำกันนะครับเด้อคลิปนี้สวัสดีครับเจ้านาย